ราคาทองวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด ร่วงลงแรงมาก เทียบราคาสุดท้ายเมื่อวานนี้ ราคาทองวันนี้สมาคมค้าทองคำร่วงลงแรงมาก ใครสนลองเช็คแล้วตัดสินใจเลย เทียบราคาปิดวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ราคาทองคำประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด ปรับลดลง สี่ร้อย บาท เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยทองรูปพรรณขายออกที่บาทละ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท อ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำที่เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์เมื่อเวลา เก้านาฬิกาห้านาทีที่ผ่านมา ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาท ขายออก สี่หมื่นหกพันหกร้อย บาท ตามประกาศครั้งที่หนึ่งประจำวันนี้ ขณะที่ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้าสอง บาท ส่วนราคาขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนราคาทองคำโลกหรือโกลสปอตอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ สรุปราคาทองวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ประกาศครั้งที่หนึ่ง ทองแท่ง รับซื้อบาทละ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นหกพันหกร้อย บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้าสอง บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ขอบคุณข่าวสดค่ะ